โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธุเปกขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทาสินามุนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภาหุริกตาสังวัตตันติอภิญญายนิพพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมัยเยนาโถโมคคัลลานันจกัสสปังคิลาเนทุกิเตติสวาโพชังเคสัตตเทสยิเตจตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเคลัญเยนาภิปีริโตจุนทาเทเรนะตัญเยวพนาเปตวานาสาทรังสัมโพธิตวาจะอาพาธาตัมหาบุตธาสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหินาเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินังมาคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิโพชังคาจตถาปเรสมาธุเปกขโพชังคาสัตเตเตสัพพ ทัสสินา มุนินา สัมมทักขาตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกัสมิง สมเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสปัง คิลาเน ทุกขิเต ทิสวา โพชฌังเข สัตตะ เทสยิ เต จะ ตัง อภินันทิตวา โรคา มุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา เอกทา ธัมมราชาปิ เกลัญเยนะ ภิปีริโต จุณฑะเถเรนะ ตัญเยวะ พนาเปตวานะ สาทะรัง สัมโพธิตวา จะ อาพาธา ตัมหาวุฑฒาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา ปะหีนา เต จะ อาพาธา ติณณังนัมปิ มะเหสินัง มัคคาหะตะกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพทา